ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY มื้อนี้นำพาพี่น้องคือเราโคเราผู้หาอยู่หากินครับ มาหาเลาะเบิงเห็ดนะครับ เพราะว่า เบิงคลิปใน YouTube ของหลายๆช่องนะครับเพิ่นยังคงเก็บเห็ดกันอยู่ มื้อนี้ก็เลยขึ้นมาลุ้นมาเลาะเบิงโคกแถวบ้านครับ ว่าจะมีเห็ดหลงเหลือบ่ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมมาเบิ่งกันไปเรื่อยครับผม จุดแรกนะครับ มีเห็ดอยู่นะครับแต่ว่ารู้ว่ามันจะเฒ่าบ่ โอ้ เฒ่าอยู่ครับแต่ว่าพอได้อยู่ นี่คือดอกแรกนะครับ มีเห็ดลุยกันเรื่อยๆอยู่ครับผม ลุ้นกันไปครับว่าจะมีอีกบ่ เจออีกดอกนึงแล้วครับโอ้ส่งสีเถาเนี่ย แต่ว่ายังได้อยู่นะครับผมเนี่ย ตื่นกันครับผม อีกดอกนึงครับผม ดอกบานนะครับ พอใส่ได้อยู่ครับ ตื่นกันครับผม เห็ดแกลบนะครับเห็ดแกลบเถา พอได้อยู่นะครับ เห็ดแกลบอีกดอกนึงครับผม ว่าใส่ได้อยู่ครับ เจอเห็ดแกลบอีกแล้วครับผม ดอกบานแต่ว่ายังแข็งใส่ได้อยู่นะครับ นี่สองดอกนะครับ แกงแซ่บกันนะครับสำหรับเห็ดแกลบ มันจะมีเห็ดอีกชนิดหนึ่งนะครับ คล้ายเห็ดแกลบแต่ว่า มันจะเหื่อนนะครับนั่นคือ เป็นเห็ดที่คนส่วนใหญ่จะบ่กินนะแต่ว่าถามว่ากินได้บ่บ่เบื่อกินได้นะครับแต่ว่ามันเหื่อน แต่ว่า ก็บ่นิยมกินนะครับแต่ว่าบางพื้นที่เพิ่นก็เอา สีคือกันดอกคือกันนะครับคล้ายๆกันแต่ว่าจะมีจุดแตกต่างกันอยู่ แต่ว่านี่เป็นเห็ดที่บ่เหื่อนนะครับเห็ดแกลบกินได้ครับ อีกดอกนึงครับ พอได้อยู่ครับ ตื่นกันไปเลยครับผม ดอกนี้เน่าแล้วครับ พอเป็นเสื้อเห็ดครับดอกนี้ก็ เน่ากัน สองดอกแล้วแต่ว่าเน่าไม่เป็นเสื้อเห็ดต่อไปครับ ครับผมยางมาจุดนี้ครับพ่อเห็ดกระด้างหรือว่าเห็ดบด นะครับ คือตามจริงกับผมตั้งใจมาเบิ่งเห็ดชนิดนี้นะครับเพราะว่า เห็นท้องฟ้ามันไล่นะครับก็คือคาดว่าจะเกิด ก็คือคิดอีเลียนะครับนี่ชุดแรก เป็นกิ่งไม้หรือว่าง่าไม้น้อยๆนะครับนี่ ได้ดอกบานดอกใหญ่นะครับ อ่อนอยู่นะครับนี่กับดอกน้อย ลืมกันครับผมเห็ดยังเอาเบิดนะครับวันนี้ มันจะเป็นเห็ดบดเห็ดเครื่อง พอที่กินได้เก็บให้เรียบครับผม ในอีกดอกหนึ่งครับ โอ้ เน่าแล้วนะครับ ออกหลายมื้อละ ดอกนี้ปล่อยไปเป็นเสื้อเห็ดต่อไปครับ ครับผมมาเจอเห็ดบดอีกแล้วนะครับ สังเกตเบื้องต้นน้อยๆก็ออกนะครับ ดอกยังอ่อนอยู่นะครับนี่ ต้นน้อยๆนะมันไต่มันหักลง เกิดเสยนะครับ โอ้ แสดงว่าคือดีๆนะ เพราะว่า สังเกตว่าฟ้ามันไล่มาว่านนะครับ เพราะว่าตามคำที่ผู้เฒ่าเพิ่นบอกไว้ว่า ถ้าฟ้าไล่ เห็ดบด จะเกิดจะออกว่าซั่นนะครับ แม่นคือเพิ่นว่าอีหลี แต่ว่าผมก็บ่ค่อยได้เก็บเห็ดบดปานใดนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่หาขอนยาก <laughs> มื้อนี้มา พ้อ อีกจุดหนึ่งครับ นี่ อ่อนอยู่นะครับ เอาไปซุป ใส่หนัง ใส่บักถั่วแซ่บนะครับ ก็ ถุงที่เป็นส่วนต้นส่วนตอน นี่ งามอยู่ครับผมนี่ ดอกอ่อนอยู่นะครับ เติมกันไปเลยครับผม อีกดอกหนึ่งครับ ของเราดอกสองดอก ก็เติมกันครับ เจออีกต้นนึงนะครับ ย่างมา โอ้ ต้นน้อยๆนะครับ แต่ว่า เกิดหลายดอกอยู่นะครับนี่ เอาไล่จากข้างล่างก่อนครับผม ข้างล่างนี่กำลังเป็นดอกงามๆเลยนะครับ อ่อนๆเลย ข้างล่างก็สี่สาหาดอกอยู่นะครับ เป็นมาข้างบนครับ เป็นดอกงามๆ ดอกบานแต่ว่าอ่อนอยู่นะครับ ถึงสิเป็นดอกแห้ง บานแล้วมันแห้งก็สามารถใส่ได้นะครับ เอาไปต้มซุปก็ได้ แต่อันนี้ยังอ่อนดีอยู่ครับ นี่อีกสามดอกครับ ต้นน้อยๆนะครับ คือต้นไม้ที่มันตายแล้วมันเกิดนะครับ บางเทื่อก็นำขอน คำว่าเป็นขอนก็เป็นต้นนะครับ แบบต้นนี้นะครับ ยืนต้นอยู่ยังบ่ล้ม มันตายแล้วยังบ่ล้มนะครับ เตรียมกันครับ เห็ดบดนะครับ หรือว่าเห็ดกระด้าง เห็ดป่าที่เกิดตามธรรมชาตินะครับ บ่ได้ปลูกนะครับเด้อ หาอยู่หากินมื้อนี้นะครับ ใน ช่วงเช้าๆนะครับ ช่วง เช้าๆของวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ 2564 ครับ อันนี้เป็นชนิดดอกแห้งนะครับนี่ ดอกน้อยๆ เกิดยาวเลยนะครับ ตาม ต้นไม้ที่ล้มนะครับนี่ เป็นเบิดนะครับนี่ นะครับ เอามาจนพีแล้ว ให้พี่น้องเบิ่งกันครับ ไปเก็บบ่อยู่ดอก นี่แม่นเบิดครับ ยาวไปเลย อันนี้เห็ดหำฟันนะครับ กินได้คือกัน ให้หน่อย ไข่เหลืองนะครับ บางพื้นที่อาจจะเอิ้นชื่อบ่คือกันครับ ครับผม หลังจากที่เดินเลาะป่านะครับ ก็ใช้เวลาบ่โดนปานใดนะครับ เพราะว่าด้วยเวลามีจำกัดนะครับ ก็เลยเลาะบ่โดนบ่ไกล ก็ได้อยู่ได้กินอยู่ครับ สำหรับการหาอยู่หากินมื้อนี้นะครับ กับการเก็บเห็ด แรกๆ มาจะเป็นเห็ดแดงเห็ดกอนะครับ ได้บ่กี่ดอกดอก แล้วก็มาที่ได้หลายดอกก็คือจะเป็นเห็ดบดนะครับ เห็ดบดหรือว่าเห็ดกระด้างครับ เพราะว่าสังเกตเบิ่งฟ้าเมื่อวานนี่ฟ้าลายนะครับ ผมเลยคิดว่าเห็ดน่าจะออกนะครับ เพราะว่าเคยฟังคำผู้เฒ่าเพิ่นเว้าไว้นะครับ ว่าถ้าฟ้าลายแสดงว่าเห็ดบดออกนะครับ ก็เลยขึ้นมาเบิ่ง มารอเบิ่งก็คือเพิ่นว่าอีหลีนะครับ ได้มาสองสามหม่องนะครับ พอได้ไปซุปอยู่ครับ ซุปใส่หนัง ซุปใส่บักแปบ ใส่บักถั่ว แซ่บนะครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรายการ จากช่อง ESAN BANPA STORY นะครับ เบิ่งคลิปจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำบายดีกันสู่ผู้สู่คน บ่เจ็บบ่จน ไปแล้ว สวัสดีครับ